รู้ทันคดีโกงนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวเล็กๆข่าวหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง เป็นการโกงกันในระดับชาวบ้าน มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาลอตเตอรี่ ตัดแปะตัวเลข3ตัวหน้า แปะลงไป นะเอาเลขอื่นมาแปะเพื่อให้มันตรงกับเลขรางวัล3ตัวหน้า แต่แปะไม่เนียนฮะ เอาไปขึ้นรางวัลที่แผงขายหวยที่เขารับซื้อรางวัล3ตัวหน้า นะปรากฏว่าแม่ค้าดูปุ๊บเดียวรู้เลยว่าของปลอม ดำเนินคดีฮะ ข้อหาฉ้อโกงข้อหาปลอมแปลงเอกสาร แม่ค้าร้องห่มร้องไห้ใหญ่เลยคนที่เอาไปขึ้นเงินรางวัลอ้างว่าตนเองไม่ได้ทำ ตนเองไม่ได้เป็นคนปลอมแปลงนะแต่เป็นคนเอาไปขึ้นรางวัล นี่คือการโกงในระดับชาวบ้าน ทีนี้กรณีศึกษาวันนี้เล็กๆเราไม่พูดเราพูดใหญ่กว่านั้นไม่ใช่แค่เลขหน้า3ตัวฮะแต่เป็นโครงการขนาดใหญ่ระดับ75ล้านบาท โดยบริษัท East Water บริษัทมหาชนจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ และเป็นบริษัทที่การประปาภูมิภาค เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ 40% แต่มันมีกรณีแบงก์การันตีปลอม แบงก์การันตีปลอมมันเป็นยังไง บริษัทหนึ่งชื่อบริษัท G ไปรับงานของ East Water เป็นงานปรับปรุง สระน้ำสระสำรองน้ำดิบนะ มูลค่าโครงการนี้75ล้าน ไม่ต้องประมูล วิธีเฉพาะเจาะจงเลือกบริษัทนี้เลย แล้วถึงเวลาเอาแบงก์การันตีไปวาง เวลาได้งานเนี่ยมันต้องเอาแบงก์การันตีไปวางไงครับปรากฏว่าแบงก์ที่เอา เอกสารที่เอาไปวางนั่นน่ะหนังสือค้ำประกันหนังสือสัญญาค้ำประกัน ที่ออกโดยธนาคารนะเขาเรียกแบงก์การันตีต้องเอาไปวาง เงื่อนไขก็เอาไป2ฉบับ นะฉบับหนึ่งค้ำประกันสัญญา5% ของมูลค่างานอีกฉบับหนึ่งค้ำประกันการเบิกเงินล่วงหน้า10% ของมูลค่างาน นี่ออกมา มีโลโก้ธนาคารกสิกรไทยโลโก้ธนาคารกสิกรไทยมีอากรสแตมป์แปะทั้งสองอันเลยนะฮะ มีชื่อบริษัท นะ นี่ผู้มีอำนาจลงนามนะ ที่ไปติดต่อกับแบงค์นะมีตาประทับมีลายเซ็น ที่เราขออนุญาตเซ็นเซอร์ไว้เห็นไหมสองอันเลยนะ แต่ปรากฏว่า บริษัท East Water ตรวจสอบไปที่สำนักงานใหญ่ธนาคารกสิกรไทยแล้ว ยืนยันว่าธนาคารไม่ได้ออกให้ ภาษาชาวบ้านคือนี่มันแบงก์การันตีปลอม ลองเทียบกับสลากกินแบ่งปลอมตัวเลขตัดแปะ3ตัวหน้าน่ะอันนั้นโดนดำเนินคดีเลยฐานฉ้อโกง แล้วก็ข้อหาอีกข้อหาหนึ่งคือ ปลอมแปลงเอกสาร กรณีนี้ ปรากฏว่าบริษัท G ที่เอาเอกสารเนี่ยไปยื่นให้กับ East Water บริษัทที่การประปาภูมิภาคถือหุ้น 40% นะครับ ไม่ถูกดำเนินคดีครับ บริษัทที่เอาแบงก์การันตีปลอมไปวางไม่ถูกดำเนินคดี แล้วแถมได้งานต่อไปด้วย เอาสิ คุณพี่ที่เอาลอตเตอรี่ปลอมไปขึ้นเงิน ร้องไห้คราวนี้ร้องไห้หนักกว่าเดิมอีกครับ เพราะจะไปขอ โกงขึ้นเงินเนี่ยไม่กี่พัน ถูกดำเนินคดีแต่กรณีแบงก์การันตีปลอมเนี่ย คนที่เอาไปยื่นเนี่ย ยังไม่ถูกดำเนินคดีแล้วแถมได้งานด้วยอ่ะ ปัจจุบันยังไม่ถูกดำเนินคดีนะครับ บริษัทที่เอาแบงก์การันตีปลอมไปยื่นไปวางเนี่ย ทั้งที่บอร์ด East Water เคยระบุด้วยซ้ำถ้าเป็นปลอมต้องดำเนินคดี แล้วมันไปยังไงมายังไงทีนี้ดูต่อไปครับนี่ Amazing East Water นะนี่ ฝ่ายตรวจสอบหนังสือค้ำประกันสัญญาพบไม่ได้ออกให้โดยธนาคารกสิกรไทย7 เมษาแจ้งยกเลิกแจ้งยกเลิกไปแล้วด้วยนะยุติการลงนามสัญญากับบริษัท G ไปแล้วด้วยนะ แต่ หลังจากนั้นกลับให้มีการเจรจา แล้วเปลี่ยนแปลงหลักประกันสัญญา เดิมใช้แบงก์การันตี2อันนะ ต้องเป็นของแท้ด้วยนะแต่คราวนี้เปลี่ยนใหม่เหลือเป็นแคชเชียร์เช็ค มูลค่า 3.75 ล้าน โครงการ 75 ล้าน จัดจ้างบริษัท G โดยวิธีเฉพาะเจาะจง ได้กลับมาทำงานต่อฮะ แล้วไม่ถูกดำเนินคดีฐานฉ้อโกงฐานปลอมแปลงเอกสารด้วย มหัศจรรย์ไหมฮะ Amazing ไหมครับ ดูถัดไปทีนี้ครับ บอร์ดเมื่อ 28 มีนา 65 เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เอง ติดตามตรวจสอบการจัดจ้างโครงการนี้ ชื่อย่อนายสอเสือ คนนี้เป็นอดีตข้าราชการสายปกครอง ท่านก็ตรงไปตรงมาท่านบอกเลยในบอร์ดเลยนะ หนังสือค้ำประกันสัญญาเป็นสาระสำคัญไม่ควรแจ้งเริ่มงาน หากมีการยื่นหนังสือค้ำประกันสัญญาปลอมควรแจ้งความ เนื่องจากเป็นคดีอาญา นี่คือบอร์ดพูดในที่ประชุมอย่างเป็นทางการมีบันทึก แต่หลังจากนั้น ไม่มีการดำเนินคดีอาญากับบริษัทจี แถมยังไปเจรจาให้กลับมาได้งานด้วย ดูถัดไปอีกครับ นี่จะเห็นไทม์ไลน์ย่อๆเห็นไหมบ่อชำรุดปี 62 ก็ควรจะวางแผนจัดการกันมาเพื่อจะได้ไม่ต้องเร่งรีบอะไร พฤศจิกายน 64 จัดจ้างด้วยวิธีเฉพาะเจาะจงเลือกบริษัท G 11 มีนา 65 บริษัท G ส่งหนังสือค้ำประกันสัญญามา 17 มีนา 65 ไม่ถึงสัปดาห์ บริษัทไปตรวจสอบธนาคารปฏิเสธ ไม่ได้ออกหนังสือนั้นให้ หลังจากนั้นบอร์ดประชุมมีความเห็นถ้าปลอมต้องแจ้งความดำเนินคดีกับบริษัทจี หลังจากนั้น7 เมษา แจ้งยกเลิกยุติการลงนามกับบริษัทจีหลัง7 เมษามาจนถึงปลายเดือนเมษายนเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบ พลิกกลับ ไปเจรจากับบริษัทจี แล้วในที่สุดก็นำมาซึ่งการจ้างบริษัทจี โดยให้เอาแคชเชียร์เช็คมาวางแทนแบงก์การันตี แล้ววางแค่ 3.75 ล้าน เห็นไหมฮะ ตั๋ว VIP หรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการบริหารจัดการ